แล้วล่ะ เราเล่นเราเล่น
เราต้องรีบพูดก่อนเพราะว่าเมื่อกี้แบบว่าวิ่งอ่านปุ๊บแล้วออกมาเลย เราจะเอาความจริงมาพูดตรงนี้ไม่ได้
เราเล่นเราข้อมูลเราอัดแน่นเราเต็มที่เราอยากจะถ่ายทอดแล้ว
อ๋อ ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
คือเรา spoil นิดนึงว่าคือปกติแล้วเนี่ยคือเราจะเห็นแค่โยเกิร์ตเมจิ
ค่ะ
Bulgaria เนื้อแน่นเนียนนุ่มหืมอร่อย pure ๆแต่ว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เราจะมีผลไม้แท้อยู่ในนั้น
ใช่ นี
นี่เป็น่ไง spoil เบาๆ spoil เบาๆครับผม
ผลไม้แท้ๆนะคะ อ่ะ พี่เจมส์มาพูดอย่างนี้แล้วเฟย์บ้างเฟย์บ้างวันนี้รู้สึกยังไงคะ
ค่ะ ค่ะก็เริ่มแรกเลยก็คือรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาเป็นแขกสุดพิเศษของคุณ
ค่ะ
ครับผม
เจมส์นะคะ
ดีใจมากครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วนอกจากนั้นอย่างที่เจมส์บอกไปเมื่อกี้แอบได้ยินมาว่าเมจิ
ค่ะ
Bulgaria เขาจะออกรสชาติใหม่ที่เป็นเรียกว่าผสมคือปกติเนี่ยเมจิ Bulgaria เขาจะเป็นโยเกิร์ตที่ไขมันต่ำอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ก็คือเพิ่มความอร่อยด้วยชั้นเนื้อผลไม้ที่เป็นผลไม้แท้ๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเหมาะกับคนที่อยากดูแลสุขภาพแต่ว่ายังชอบทานของอร่อยอยู่อย่างเฟ
นี่พิสูจน์จากคุณที่เปียแบบว่าปัวปังมากนะคะตอนนี้เสียมากนะคะ
ค่ะ
รักษาสุขภาพแต่ชอบของอร่อย
ใช่อ่ะแล้วถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
คือไม่นับร่วมทริป
ไม่นับร่วมทริป
ไม่นับรวม
ใช่ไหม
ไม่นับร่วมทริป
งานจริงจังครั้งแรกปกติจะมีแต่งานแบบเล่นๆ
อ่า <laughs> อย่างทริปคนดีที่ไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ฮะ
อ่า
ติดตามนะคะพี่เติ้ล
ติดติดตามค่ะทุกคนต้องติดตามนะคะ
จริงๆเพิ่งเพิ่งแยกมาไม่กี่วันเองครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวเจอกันอีกแล้ว
คุ้นเคยกันดีนะคะแล้วก็รู้สึกยังไงได้มาร้องเพลงคู่กันนี่ก็คือต้องร้องเพลงคู่กันครั้งแรกด้วยถูกไหมครับ
ใช่ออกงานด้วยกันครั้งแรกไม่เท่าไหร่แต่ว่าร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกเลยแต่
ใช่ครับ
อ่า
ก็รู้อยู่แล้วว่าเจมเป็นคนแบบชอบร้องเพลง พอมาเจอก็คือแบบหูเมื่อกี้แอบดูอยู่ข้างหลังแอบกรี๊ดอยู่ข้างหลังเหมือน
อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างในฐานะเราแบบเรามีฐานะตำแหน่งแบบเฟย์ฟางแก้วแล้วเรามาเจอน้องเจมส์แบบ
กันนะคะ เจมส์เขาร้องเพราะอยู่แล้วเขามีซิงเกิลเดี่ยวตั้งหลาย
เออ
เขินเลย
เพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่ไม่มีใครฟัง เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอีกแล้ว
ใช่ไม่ใช่
ทำไมงานนี้เป็นอย่างนี้คะเนี่ย
เราสร้างความบันเทิงให้กับทุกท่านนะเอออ่ะโอเคนอกจากสองท่านนี้ก็คือน้องเจมส์กับน้องเฟย์แล้วเนี่ยเรายังมีอีกท่านหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงนะที่จะมาบอกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะอ่ะขอเชิญพบกับนะคะคุณอินทิรามีสมานยนต์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการตลาดนะคะจากบริษัท
อ๋อโอเค ครับผม ใช่ครับ
พี พี เมจิจำกัดขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านนั่งด้านบนเลยดีกว่าเดี๋ยวจะคุยกันยาวๆนะคะ
ได้เลยครับ อ่า
ขออนุญาตเรียกคุณอินทิราว่าคุณกิฟต์แล้วกันนะคะ
ได้เลย
อ่าพี่กิฟต์ของเรานี่เอง
อ่าทุกคนนะคะ ให้คุณกิฟต์ช่วยเฉลยนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยทางโยเกิร์ตเมจิ Bulgaria เนี่ยมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับชาวไทยต้องใช้คำนี้เลย
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอกล่าวสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับแขกทุกๆท่านนะคะ มาสู่งานในวันนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้ทางคุณต้นถามมาเนอะปีนี้เป็นเรามีอะไรเตรียมอะไรให้ทุกๆคนบ้าง
ค่ะ ครบรอบสิบปีถูกไหมคะ
ใช่อย่างที่บอกไปนะคะ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะคะ เพราะเมจิ Bulgaria ของเราเนี่ยครบรอบ สิบ ขวบปีแล้วที่ตั้งแต่เริ่มขายวันแรกในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นปีนี้เราจะจัดแน่นทั้งปีนะคะ มีเซอร์ไพรส์มาตลอดต่อเนื่องแน่ๆแน่นอนนะคะ เราก็ขอเริ่มเปิดปีในวัน
ค่ะ
เมจิ Bulgaria Set Yogurt and Fruit
อ่าเมื่อกี้น้องเจมส์พูดชื่อมา
Set Yogurt and Fruit
มีความพิเศษหรือว่าเซอร์ไพรส์อย่างไรคะ
อืมอย่างเมจิ Bulgaria เราก็มาแบบไม่ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
ค่ะ
นะคะ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเนาะที่ชื่อ เมจิ Bulgaria Set Yogurt and Fruit นะคะเราก็มาด้วยคอนเซ็ปต์อร่อยเหนือชั้น
ค่ะ อ่า อร่อยเหนือชั้นนะคะ
ใช่ใช่เชื่อว่าทุกๆท่านนะคะ เคยทานโยเกิร์ตผลไม้กันอยู่แล้วเนาะแต่ครั้งนี้ค่ะเมจิ
ค่ะ
Bulgaria Set Yogurt and Fruit นะคะ จะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์การกินโยเกิร์ตผลไม้ที่ไม่ธรรมดา
ยังไงคะ
อ่าเพราะเรามาด้วยความอร่อยสองชั้น
นี่สองชั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนึกภาพตามนิดนึงเนาะอ่าเราหยิบถ้วยมาเปิดถ้วยมานะคะแล้วก็เจอความอร่อยชั้นแรกนะคะ
ค่ะ
เปิดมาก็เจอเนื้อเซตโยเกิร์ตขาวๆนะคะ
ค่ะ
ให้ความอร่อยจากเนื้อสัมผัสที่แน่นเนียนนุ่ม
อืม
อย่างที่เมื่อกี้น้องเจมส์พูดไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเอ่อจะมีกระบวนการที่ซับซ้อนมากขึ้นกว่าสินค้าตัวก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงกรรมวิธีที่ผลิตด้วยวัตถุดิบแท้จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ปรุงแต่งใดๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังหมักบ่มถ้วยต่อถ้วยจนได้เนื้อโยเกิร์ตที่แน่นเนียนนุ่มแบบนี้ในทุกๆถ้วย
ค่ะ
นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ตักลงไปอีกปุ๊บเราก็เจอเซอร์ไพรส์ชั้นที่สองค่ะ
โอเค
กับความอร่อยของชั้นผลไม้แท้ที่อยู่ด้านล่างของถ้วย
ค่ะ
นะคะทานด้วยกันเนี่ยอร่อยกลมกล่อมฟินมากๆค่ะ
อืม
อ่านอกเหนือจากนี้นะในแน่นอนค่ะในทุกๆถ้วยของเมจิ Bulgaria นะคะ ก็ยังอัดแน่นไปด้วยประโยชน์ดีๆของจุลินทรีย์
ค่ะ
ที่มีเฉพาะในเมจิ Bulgaria เท่านั้น
เท่านั้นนะคะ ซึ่งเจมส์จะรู้ดีว่าคืออะไร
เจมส์คะจุลินทรีย์ชื่ออะไรคะ
ครับผม อ๋อชื่อว่า <coughs> ต้องเกรงรอ
อะไรคะ อะไรคะ
ชื่อว่าจุลินทรีย์ ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด นะครับ แอล บี แปดสิบเอ็ด สายพันธุ์จาก
แอล บี
Bulgaria แท้
นี่
เนื้อแน่นเนื้อนุ่มอร่อย
นี
มี
เหมือน่ โฆษณาอยู่
ใช่ มีงานวิจัยรองรับเรียบร้อยนะครับว่าช่วยช่วยการขับถ่ายแล้วก็ปรับสมดุลในลำไส้นะครับผมก็ทำให้สุขภาพเราดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ เราทราบแล้วว่าจุลินทรีย์ แอล บี แปดสิบเอ็ด เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะคะอย่างนี้เนี่ยเหมาะกับสาวๆที่ดูแลหุ่นแบบสาวๆ
ใช่
healthy อย่างน้องเฟย์หรืออาคุณปายหรือสาวๆคนอื่นที่มา ร่วมงานที่วันนี้ดูแบบหุ่นดีทุกคนเลย healthy ทุกคนเลย
Healthy ทุกคนนะคะ
สาวๆทุกคนในงานวันนี้คือ healthy มาก
ใช
ใช่
่
healthy สุด
ใช่ ใช่แน่นอนนะคะนอกเหนือจากความอร่อยแบบเหนือชั้นแล้วนะคะนอกเหนือจากประโยชน์ดีๆจาก
ค่ะ ค่ะ
แอล บี แปดสิบเอ็ด เนี่ยทาง อาร์ แอนด์ ดี ของเรานะคะก็พัฒนาสินค้าตัวนี้อยู่ในสูตรที่หนึ่งน้ำตาลน้อย
ค่ะ
ไขมันต่ำนะคะแคลอรี่ต่ำนะคะเรียกว่าถูกทุกข้อของคนที่ใส่ใจสุขภาพแล้วก็ใส่ใจรูปร่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเอ่อเหมือนสายเหมือนสาย healthy เหมือนน้องเฟย์นะคะคุณเนคุณปายหรือคุณโจปื้มแล้วก็
ค่ะ
influ ทุกท่านท่านในห้องนี้ด้วย
ค่ะ ชอบที่ทุกคนยิ้มรับด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เราเป็นสาย healthy สายสุขภาพดีแล้วก็สวยด้วยนะคะ
ใช่ครับพยักหน้ากันพเยอะพเยอะ
<laughs> มาถามน้องเฟย์บ้างดีกว่า ตัวหนูเองเนี่ย เป็นสาย healthy อย่างที่ทุกคนทราบดูแลตัวเองอย่างดีมากๆ ปกติเรามีเกณฑ์ในการเลือกทานโยเกิร์ตหรือว่าอะไรยังไง
คือที่จริงเฟย์อ่าคือเฟย์เป็นคนที่ชอบทานอาหารมากๆชอบทานขนมชอบทานขนมปกติอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีเรียกเหมือนเรียกว่าเหมือนเป็นตัวช่วยตัวช่วยที่โอเค
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เราหายอยากด้วย แล้วก็ยังสามารถทำให้หุ่นดีอยู่ทำให้แบบเรายังสามารถ
ค่ะ
healthy จากข้างในได้อยู่ คือเฟย์รู้สึกว่า you are what you eat อันเนี้ยคือแบบเรื่องจริงมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกอะไรเนี่ยเฟย์อยากจะเลือกทานสิ่งที่มันให้ประโยชน์จากข้างในจริง ๆ
ค่ะ
อย่างโยเกิร์ตเนี่ยที่จริงเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของเฟย์เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นแบบตอนเช้าคือเราจะต้องมีติดตู้เย็นไว้อะค่ะเพราะว่าตอนเช้าคิดอะไรไม่ออกก็โอเคโยเกิร์ตมาใส่กราโนล่าใส่ท็อปปิ้งผลไม้นิดนึงทำให้แบบอิ่มๆในตอนเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าแบบระหว่างวันถ้าเป็นช่วง snack ก็อาจจะเลือกเป็นพวกโยเกิร์ตที่มีรสชาติ
ค่ะ
แบบพวกโยเกิร์ตผสมผลไม้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันสะดวกด้วยแล้วก็แบบประหยัดเวลา
อืม ค่ะ
พอได้ยินว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีโยเกิร์ตเมจิ Bulgaria เซตโยเกิร์ต and fruit ก็คือรู้สึกดีใจมาก
ค่ะ
เพราะว่าเขาเพิ่มเนื้อผลไม้มาให้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบคอยมาเติมทีหลัง
add on มาเรียบร้อยเลย
ใช่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ของผู้หญิงสมัยนี้ที่ต้องการทั้งประหยัดเวลาแล้วก็อยากทานของอร่อย แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ค่ะ เห็นด้วยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับผู้บริโภคเลยนะคะ ทีนี้เราอยากรู้แล้วค่ะ ว่ารสชาติเนี่ย
ครับ รสชาติ
มีกี่รสชาติคะน้องเฟย์
มีกี่รสชาติ
ใช่
มีทั้งหมดสองรสชาติครับคือผมมีโอกาสได้ชิม
ค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
มาสักระยะใหญ่เลยครับ
<laughs> เพราะเราต้องทำการทดลองแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
รู้ความจริงก่อน
ทำการทดลองครับมาแบบว่าหลายเดือนมากเพราะว่าเราต้องมีการแบบทำพัฒนามาให้ให้สิ่งที่ดีที่สุด
ใช่
เรามีทั้งหมดสองรสชาติครับ
ต้อง
รสชาติแรกก็คือรสสตรอเบอรี่
ค่ะ
และและอีกรสชาติหนึ่งก็คือรสพีชครับ
อืม ทำไมครับคุณติ๊กทำไมไม่เป็นทุเรียน ทำไมไม่เป็นลองกองหรือลำไยทำไมต้องเป็นสองรส
อ่า
เราเน้นผลไม้ไทย
นี้คะ
เมจิ Bulgaria ทุเรียน
ทำไม ใช่
ดูดีครับ
ฟังดูน่าสนใจไหมคะ
เหมาะกับช่วงหน้าร้อนเลยอย่างนี้
ดูดี
แต่ว่าทำไมต้องเป็นสองรสนี้ที่เป็นสองรสแรกที่เราเลือกมา
อ่ะ โอเคทำไมต้องเป็นสองรสชาตินี้นะคะต้องบอกว่าเมจิ
ค่ะ
Bulgaria เนี่ยเราอยู่ในตลาดมาสิบปีเนาะทุกๆปีเนี่ยค่ะเราจะมีการทำวิจัยกับคนดูอย่างต่อเนื่องมาตลอดสิบปีที่ผ่านมานะคะเพื่อเราจะรู้ว่าลูกค้าเราอยากได้อะไรชอบทานอะไรไม่ชอบทานอะไรนะคะเช่นเดียวกันกับสินค้าตัวนี้เนี่ยก็ตั้งต้นมาจากที่เราได้
ค่ะ ค่ะ
feedback จากลูกค้าทุกๆท่านนะคะว่าอยากให้โยเกิร์ตเมจิ
ค่ะ
Bulgaria ของเราเนี่ยมีรสผลไม้กับเขาบ้าง
อ่า
อ่า ก็เลยเป็นเป็นความตั้งใจของเราละกันที่ทำสินค้าตัวนี้มาตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆท่านนะคะสายเอ่อสาย healthy ของเราเนาะรวมถึงรสชาติด้วยค่ะคุณเติ้ลก็เราก็ต้องมั่นใจว่าสินค้าตัวนี้รสชาตินี้ถูกใจผู้บริโภคนะคะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสองรสนะคะที่เราทำวิจัยออกมาแล้วเนี่ยถูกปากถูกใจแฟนๆเมจิ
อ่า
Bulgaria เป็นที่สุดนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ทั้งรสสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็รสพีชก็เป็นผลไม้พรีเมียม
อืม ค่ะ
นะคะที่นอกเหนือจากความหอมอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ยก็ยังมีคุณประโยชน์วิตามินดีๆจากธรรมชาติด้วยนะคะแล้วก็ทานแล้วเข้ากันมากๆนะคะกับเมจิ
ค่ะ
Bulgaria ของเรานะคะแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราพูดรสเนี่ยเราไม่ได้มาแต่รสชาติ
ค่ะ
เรามีชิ้นเนื้อผลไม้จริงๆอยู่ในทุกๆถ้วยด้วย
อื มรับประกันว่ามีชิ้นเนื้อจริงๆนะคะอยู่ในทุกถ้วยเลยนะคะ
ใช่ ใช่ แน่นอนค่ะ
โอเคก่อนที่เราจะไปเปิดตัวแล้วก็ชิมนะคะเจ้าโยเกิร์ตเมจิ Bulgaria แบบพร้อมๆกันนะคะอยากทราบว่าสิบปีของเมจิ Bulgaria คุณกิ๊ฟพอจะ spoil นิดนึงได้ไหมคะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่มากกว่านี้อีก
แน่นอนค่ะก็ขอ spoil เลยนะวันนี้นะคะว่าอย่างปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะคะเพราะเมจิ Bulgaria เราครบรอบสิบปีเนาะฉะนั้นความสิ่งที่เราส่งมอบให้กับทุกๆคนในปีนี้ก็จะพิเศษมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเปิดปีมาเราก็มอบผลิตภัณฑ์ใหม่ดีๆอย่างเมจิ
ค่ะ
Bulgaria เซตโยเกิร์ต and fruit นะคะแล้วก็แน่นอนเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อื่นๆตามมาแล้วก็งานฉลองครบรอบสิบปีของเราในเดือนสิงหาคมนี้ที่เราจะเจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอน
ต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกรถูกไหมคะสิบปีทั้งที
มากมายแน่นอนค่ะนะคะก็สำหรับรายละเอียดเนี่ยสามารถติดตามได้ในทุกๆช่องทางของเมจิ Bulgaria นะคะหรือจะติดตามผ่านช่องทางของน้องเจมส์ด้วยก็ได้
ครับ
อ่าโอเคมาที่เจมส์จิบ้าง
ใช่ครับใช่ ครับผม
สิบปีมันยาวนานมากเลยนะ
สิบปียาวนานมากเลยครับ
ใช่ไหมแป๊บๆแบบสิบปีแล้วที่เราเจอกัน
ใช่ครับผมก็เอ่อได้มีโอกาสเอ่อร่วมงานกับทาง Meiji Bulgaria เรียกว่าเป็นครอบครัวเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
สิบปีแล้วแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบภูมิใจมากๆแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเอ่อภูมิใจที่สุดนะครับคือการได้ส่งต่อสุขภาพที่ดี
ค่ะ
ให้กับคนไทยนี่คือเรื่องที่ผมแบบประทับใจมากเพราะว่าพอเอ่อใครหรือว่าลูกค้าของ Meiji Bulgaria หรือว่าใครที่ทำเอ่อโยเกิร์ต Meiji Bulgaria บ่อยๆเนี่ยคือแน่นอนว่าระบบขับถ่ายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้เขาอารมณ์ดีด้วย
อ่า
ใช่เพราะว่าสบายตัวสุขภาพดีแล้วก็จะอารมณ์ดีอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นสิ่งที่แบบผมภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสที่ยังทำอยู่แล้วก็ขอทำต่อไปนะครับ <laughs> ขอกันอย่างนี้เลย
ยินดีค่ะ
เราขอกันตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ
นะครับ
ก็ยินดีมากๆใช่ที่มีน้องเจมมาช่วยบอกจุดยืนของแบรนด์นะคะของการ
ครับผม
ค่ะ
ของการช่วยให้คนไทยทุกๆคนมีสุขภาพดีได้ทุกๆวันแบบง่ายๆ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะส่วนน้องเฟย์ล่ะคะโยเกิร์ตเมจิ Bulgaria ทั้งสิบปีแบบนี้ตัวน้องเฟย์เองเคยได้เป็นลูกค้าเคยได้แบบลิ้มรสโยเกิร์ตเมจิ Bulgaria บ้างไหมคะ
อันนี้คือไม่ได้อวยแต่ว่าตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทานก็คือมีติดตู้เย็นมาตลอด
ไม่ได้อวยนะ นี่
อ๋ออ๋ออันนี้คือมา confirm ด้วยนะ คือแบบว่าเอาไม้ออกแล้วแบบไม่ได้
เออ
ไม่ได้
อวย
อันนี้
อวยจริงๆ
มันเรื่อง
แบบหลัง
นะ
จริงอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้กูพยายามจะ
ไมค์
confirm ว่าเรื่องจริงจริง
ถ้าถ้ายังไม่เชื่อเดี๋ยวคุณแม่เฟียจะ
ค่ะ
insert รูปให้ดูนะคะรูปตู้เย็นในบ้านนะคะว่ามีจริงๆ
คือย้อนไปตั้งแต่ตอนช่วงที่เขาออกแรกๆใช่ไหมคะ มันเหมือนเป็นไวรัลมากที่ทุกคนจะพูดถึงตัวโยเกิร์ตที่เป็นกระปุกสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเนื้อสัมผัสคล้ายๆพุดดิ้ง แล้วช่วงนั้นคือหาซื้อยากมาก พอเฟยเจอปุ๊บก็เลยโอเค มันจะยากขนาดไหนเชียว ก็เลยโอเคเอาลองมาชิม ปรากฏว่าโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแย่งกันซื้อ
อ่า
คือเฟย์เนี่ยเป็นคนที่ชอบทานโยเกิร์ต แล้วก็ชอบทานของหวานชอบทานพุดดิ้งอยู่แล้วค่ะ พอมันมีโยเกิร์ตที่เป็นเนื้อสัมผัสเหมือนพุดดิ้งมันก็เลย
ค่ะ
ยิ่งแบบถูกใจมากพี่เติ้ลแล้วก็รสชาติเหมือนจะเป็นขนม แต่ว่าที่จริงพอทานเข้าไปแล้วเราได้ประโยชน์ของความเป็นโยเกิร์ตแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
อ่า
ก็เลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะเรื่อยๆก็พรีเซนเตอร์ด้วยนะคะทำให้เราแบบโอเค
นี่ มีส่วนเหรอคะถือว่ามีส่วนเหรอคะในการจูงใจให้เราได้ชิม
อยากเลือกซื้อถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะครับ
ชอบที่คุยกันไปคุยกันมานะคะ
ครับผมโอ้กันเอง
เอาล่ะ
แต่ไม่เป็นไรเราก็รับไว้นะครับผม
ใช่ เพราะมันเป็นเรื่องราวดีๆจริงๆนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเชื่อว่านั่งฟังขนาดนี้เนี่ยทุกคนอยากจะไปพบนะคะแล้วก็ไปชิมผลิตภัณฑ์ใหม่ของโยเกิร์ตเมจิ Bulgaria แล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเติ้ลขอเชิญพวกเธอดูคลิปก่อน
ครับผม
เราจะมีงานเปิดป้ายนะคะ
เปิดป้าย
เปิดป้ายเลยนะคะ
งานเปิดป้ายโอเคครับผมงานเปิดป้าย
เหมือนเหมือนเปิดป้ายโรงเรียนใหม่เนาะแต่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เดี๋ยวเชิญคลิปมา
ครับผม